เด็กกินลี ในสวนคาเฟ่มีโครงการตอนนี้เรากำลังเดินทางไป9สวนคาเฟ่หลงทางจ้ากว่าจะเจอร้าน มีอุโมงค์สวนยางด้วยนะจ๊ะ ไป
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่ นายสวนคาเฟ่นะคะ คาเฟ่เปิดใหม่ที่ศรีวิไลศรีวิไลเนาะ
เก็บเหนียงเก็บเหนียง
คือในสวนคาเฟ่ของเขาก็คือทำเป็นแนวบ้านต้นไม้เนาะเจ้าของร้านทำเองหมดเลย สังเกตดูจะเป็นไม้ทั้งหมด แล้วก็อยู่บริเวณกลางต้นไม้ซึ่งเป็นบ้านต้นไม้นั่นเอง มาดูว่า
อะโวคาโด
เอาว่าค่ะ
เอาอะโวคาโดปั่นแก้วหนึ่ง น่าอะไร
เอาเมลอนเนี่ย
<laughs> กาแฟกินตอนนี้เดี๋ยวก่อนนอนตี
เมล
5
รสก็อร่อยนะครับรสปั่น
โอ้มีเสาวรส อะโวคาโดปั่นโกโก้เหรอ
อันนี้เมนูแนะนำ ที่ร้าน
มีเค้กด้วยนะคะสตรอเบอรี่ ราคาน่ารักนะคะ59 บาท ห่วย เก็บเองทำนี่ เอาช็อกกับเอสเปรสโซ่
นี่ตรงนี้มันจะเห็น
ตอนนี้เราสั่ง signature ของร้านไปนะคะก็คือ อะโวคาโด อะโวคาโดสดๆเลยเอามาปั่นเข้มข้นแล้วก็ไม่หวานมากอร่อยมากเลย อย่าลืมมาชิมนะถ้ามา อะโวคาโดปั่น
อันนี้คือเลมอนนมสดเอ้ยเมลอน
ถุย
เลมอน เมลอนนมสดนะคะ อร่อยมาก ต้องลอง อันนี้ก็คือเป็น signature ของร้านเหมือนกัน บรรยากาศดีค่ะ
อันนี้คือนัดสั่งมาเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอะไรฮะ ไม่รู้จำได้แต่ช็อกโกแลต
โอ้ย
โอเค
โอ้ครับ
โอ้ กินเลือดแปลงมามึง
ช็อกโกแลตโคตรเข้มข้น ใครที่ชอบช็อกโกแลตเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ต้องสั่ง
โอ้แสดงว่าอร่อยจริง
อร่อยมาก
นักการกล้า
จริงๆ
confirm ช็อกโกแลตแสดงว่าอร่อยจริงจ้ะ ตอนนี้นะคะ คนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มาซื้อกาแฟซื้อน้ำผลไม้แล้วก็มาถ่ายรูปมีเด็กๆมี ชิมส้มก่อนเลย เพราะว่ามันบัง ฉันยิ้มสวยไหม คงเป็นส้มจากที่ร้านเขาแหละ อร่อยอ่ะ ไม่เปรี้ยวมากหวาน59 บาท อร่อย มีเด็กๆด้วย ค่าเทอมมียังคะ ถ้ามียืมหน่อยนะสัก200ของร้านของเรานะคะรบกวนไปแก้ GPS ด้วย ไปฮอดน้องบัวงาม แล้วก็ภรรยานะคะ นั่งอยู่ตรงนั้น <laughs> คาเฟ่กลิ่นอายคล้ายๆปีนภูทอกนะตอนนี้ คล้ายๆปีนบันไดภูทอกเลย ว้าว นี่จะเห็นวิวข้างบนร้าน มีสวนข้างหลังแล้วก็มี มุมร้านแล้วก็มีที่นั่งถ่ายรูปด้วย
เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้ นานๆที่ได้สูงนะ
อยากเกิดเป็นลิงอ่ะ เหมือนได้อยู่บนต้นไม้ ยังไงก็ฝากร้านนายสวนคาเฟ่ด้วยนะคะ มีทั้งบรรยากาศดีๆ แบบนี้มาถ่ายรูปมาผ่อนคลาย ตามสไตล์มยุราค่ะ
ใครวะมายุรา
<laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องหมูร้องไห้ Channel ด้วยนะจ๊ะ